ผมเก็บลอตเตอรี่ที่ผมซื้อมา เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ลอตเตอรี่ ใช้ทำเป็นพัด เดี๋ยวรับชมนะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ อุปกรณ์ของผมก็มี กรรไกรนะครับ กาว TOA นะครับ แล้วก็ไม้นะครับ แล้วก็ถุงพลาสติกนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือลอตเตอรี่นะครับ ที่ผมสะสมไว้นะครับ แล้วก็แกะเป๊กที่ลอตเตอรี่เราออกก่อนเลยนะครับ พอเราแกะออกได้แบบนี้ เราก็นำลอตเตอรี่เรา แบบนี้นะครับ แล้วก็พลิก แล้วเราก็พับ พับลอตเตอรี่เราให้ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาพับอีกฝั่งหนึ่งเลย พับให้ได้แบบนี้นะครับ พอเราพับได้แบบนี้ เราก็พับด้านข้างของลอตเตอรี่นะครับ พับมาให้เสมอ พับมาแล้วก็รูดนะครับ รูดให้ได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เราก็พับอีกฝั่งหนึ่งให้เหมือนกันแบบนี้ พอเราพับแล้วก็รูด พอเราได้แบบนี้นะครับ เราก็ต้องเอามาประกบกันนะครับ เดี๋ยวเราก็เอากาว TOA เราทาลงไปเลยนะครับ แล้วก็ทาลงไปให้หมด ทาลงไปให้หมดเลยครับ พอเราทาหมดแล้ว เราก็เอาอีกอันนึง ที่เราพับไว้ใช่ไหมครับ เราก็มาประกบกันเลยนะครับ ประกบลงไป แล้วเราก็รูดให้ตึงนะครับ ตอนนี้ผมก็ประกบทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอากาว มาทาเลยนะครับ เอากาวมาทามุม ด้านข้าง ทาลงไปให้ได้แบบนี้ พอเราทามุมด้านข้างได้แบบนี้นะครับ เราก็เอา พอเราทามุมด้านข้างได้แบบนี้เราก็เอามาติด ลงไปนะครับ ติดลงไปให้ได้แบบนี้ แล้วก็ติดไปเรื่อยๆ ทาลงไปเลย แล้วก็ติดลงไป ให้ได้แบบนี้นะครับติดลงไปให้รูปทรงกลมนะครับ ให้ได้เป็นรูปทรงกลมติดลงไปเลยครับ ตอนเราแปะลงไปใช่ไหมครับ เราดูช่วงแปะนะครับเราเอาลอตเตอรี่เราแปะลงไปตรงนี้นะครับ แปะลงไปให้ได้แบบนี้ ตรงสามเหลี่ยมเราตรงนี้นะครับ ให้เสมอกันกับตรงนี้นะครับเขาก็จะมีสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับให้เสมอกันนะครับ เห็นไหมครับให้เสมอกัน ให้เสมอกันไปแบบนี้นะครับ ตอนนี้พัดเราก็เสร็จแล้วนะครับผมแปะได้เป็นรูปทรงกลมแบบนี้แล้ว พอแปะได้รูปทรงกลมแบบนี้แล้ว เราก็เอา ถุงพลาสติก มากางออกแบบนี้นะครับ เอาพัดเราที่เราแปะได้รูปทรงกลมแบบนี้ มาวางลงนะครับเราก็เอากาวทาเหมือนเดิม เอากาวทาไปเลยนะครับ พอเราทารอบแล้วนะครับเราก็แปะลงไป แปะลงไป แปะลงไปให้ได้แบบนี้นะครับ พอแปะได้แบบนี้เราก็มาทาฝั่งนี้อีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็ทาทั่วแล้วนะครับ พอผมทาทั่วแล้ว ผมก็จะเอาถุง มาประกบกันเลยนะครับ ประกบลงไป พอประกบลงไปได้แบบนี้นะครับ แต่เราก็ตัดถุงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ตัด ถุง ขาดออกหมดแล้วนะครับ เราก็ได้มาเป็นแบบนี้นะครับ พอเราได้มาเป็นแบบนี้ เราก็เอากาว เราทาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับทาไปที่ขอบๆครับ แล้วเราก็มาทากันเลย ตอนนี้ผมก็แปะทั้งสองด้านเสร็จแล้วครับ เราก็เอาไม้ที่เราเตรียมไว้ เอาไม้เรามาใส่เลยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็แปะ ลงไปเลยนะครับ แปะลงไปให้ได้แบบนี้นะครับ พอเราแปะได้แบบนี้ เอาให้ตรงๆนะครับ พอเราแปะได้แบบนี้เราก็เอา ผ้าเทปใส มาแปะทับเลยนะครับ ผ้าเทปใสแปะลงไปเลย แล้วก็กรรไกรตัดเลยนะครับ แน่นมากเลยนะครับพอแปะแล้วเห็นไหมครับแน่นมากเลย ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำแบบนี้เหมือนกันครับ เราก็ตัดเทปใส่เราเลยครับ พอเราตัดเราก็ แปะลงไปเหมือนเดิม ทีนี้ก็ แน่นมากเลยนะครับ ทีนี้พัด ลอตเตอรี่เราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ทีนี้เราก็นำไปไว้ที่รถ นำไปไว้เวลาเราร้อนเราก็เอาพัดได้เลยนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ